วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในชีวิตราชการของดิฉันนะคะ ที่ทาง คณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้จัดกิจกรรมงานมุทิตาจิต งานเกษียณอายุราชการให้ดิฉัน รู้สึกประทับใจมากและขอขอบคุณมาก ตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณยี่สิบปี ก็รู้สึกว่านานพอสมควร นะคะ พอเราจะเกษียณไปก็รู้สึกใจหาย อะไรอาวรณ์ คิดถึงความรักความผูกพัน คิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงคำทักทายกันในทุกๆเช้า นะคะฉันก็จะเก็บเอาภาพเหล่านั้นไว้ในใจตลอดไป ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ช่วยเหลือกันมานะถึงตัวจะอยู่จะอยู่ไกลแต่ใจก็ยังผูกพันอยู่ที่นี่มีอะไรก็ขอให้ส่งข่าวคราวถึงกันยินดีให้ความร่วมมือเสมอ สุดท้ายดิฉันขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานเกษียณในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนสิทธิ์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่า รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆ